โอ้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  เอาสมาชิกใครอยากมันนะครับ ตามได้เลยนะครับ แต่ตามอย่าตามในวงนะครับ ตามรอบๆได้นะครับ
สมาชิกร่วมด้วยนะคะ
ได้เลยครับได้เลยครับ
บอกกันแม่เบอร์ฉันรักเธอเต็มเหนียว เต็มเหนียวไปเลยพี่
ต่างคนต่างไม่ยอมกันเลยนะครับเนี่ย
ไปเลยเธอ
มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดแล้วครับวันนี้
ใส่ให้เต็มพิกัด
ถ้าไม่เป็นพิธีกรจะร่วมด้วยนะคะเนี่ย
ต้องประหยัดอย่าให้เยินเยอะ
ถูกต้องครับ ถ้าไม่ใช่พิธีกรนะครับ ลงแล้วนะครับงานนี้
อย่าทำยึกยัก
เริ่มชักคึกแล้วครับ
จะรัก ใคร
หรือว่าเราจะเต้นกันข้างบนนี่ดี
มีเพียงเธอบอกกันแม่เบอร์ฉันรักเธอเต็มเหนียว เต็มเหนียวไปเลยพี่ เต็มที่ไปเลยเธอ ลังเลทำไมใส่ให้ดังระเบิดให้เต็มแรง
โอ้ยจะอดใจไม่ไหวแล้วครับเนี่ย
ไหมอย่ามัวเกรงใจกันสร้างสรรค์ไปใจอย่าทำยึกยักจะรักเชิญ บอกกันดังๆใจดวงนี้มีเพียงเธอบอกกันแม่เบอร์ฉันรักเธอเต็มเหนียว เต็มเหนียวไปเลย
เต็มเหนียวไปเลยพี่
เต็มที่ถ้ามีเงิน
อย่ายอมนะครับอย่ายอมเพลงนี้เต็มเหนียวต้องเอาใส่ให้เต็มเหนียวเลยนะครับ
หน่อยยังจะกล่อยจะคอยเคลินอย่าไปทำรอรีถ้ามีเงินเชิญอย่ามัวแทงกักจะรัก กัน
คุณครูหลงสเต็ปซะเองซะแล้ว
บอกกันดังๆใจดวงนี้มีเพียงเธอบอกกันแม่เบอร์ฉันรักเธอเต็มเหนียว
ท่านสมาชิกท่านใดสนใจนะครับเชิญเลยนะครับ
เต็มเหนียวไปเลยพี่
เต็มเหนียวตามเพลงไปเลยครับ
ไปเลยเธอ ลังเลทำไมใส่ให้ดังระเบิดให้เต็มแรง
ถ้านางนพมาศไม่ไหวก็ลุกเลยนะครับ
ใจกันและสร้างสรรค์ไปใจอย่าทำยึกยักจะรัก เชิญ บอกกันดังๆใจดวงนี้มีเพียงเธอบอกกันแม่เบอร์ฉันรักเธอเต็มเหนียว เต็มเหนียวไปเลยพี่ เต็มที่ถ้ามีเงิน
คนข้างหน้าขวามือเบาๆหน่อยนะครับ
และหัวใจกล้า
อย่าเต็มเหนียวให้มากๆเดี๋ยวเพลงที่สองจะไม่ไหวนะครับ
จะกล่อย รอรีถ้ามีเงินเชิญอย่ามัวแทงกัก จะรัก กัน บอกกันดังๆใจดวงนี้มีเพียงเธอ บอกกันแบบเบอร์ฉันรักเธอเต็มเหนี่ยว บอกกันดังๆใจดวงนี้มีเพียงเธอ บอกกันแบบเบอร์ฉันรักเธอเต็มเหนี่ยว